Autoinfo Online ครั้งนี้นะครับได้พากันมาทดลองขับเจ้ารถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับคือเจ้า i5 นั่นเองครับ โอ้โหมันเว้ย ครับตอนนี้เราก็จะไปลองกับเจ้า i5 นะครับซึ่ง i5 นะมีทั้งหมด2รุ่น รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น eDrive40 นะครับ ซึ่งมีกำลัง 340 แรงม้า ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปก็เป็นตัว M60 นะครับซึ่งกำลังทั้งหมด 601 แรงม้านะครับ ต่างกัน 2 ตัวที่ต่างกันก็คือว่าตัว M60 เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่าระบบต่างๆที่เขามีมาให้ เช่นระบบเลี้ยวล้อหลังที่มันปรับมุม 3 องศาในขณะที่ใช้ความเร็วนะครับ 60 ขึ้นไปเนี่ย มันจะช่วยให้เราสามารถเข้าโค้งได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่เปลี่ยนช่องทางนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรสลาลอมเนี่ย เราใช้ความเร็วต่ำ การเลี้ยว4ล้อเนี่ยช่วยได้แค่ไหนนะครับ เราไปดูกันเชิญเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวท็อปเลยนะครับ ภายในเนี่ยเจ้า M60 เนี่ย สังเกตดูได้ว่า มีจุด mark บนพวงมาลัยสีแดงให้รู้เลยว่าเรามานั่งใน M60 นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเจ้า trim ตรงนี้ถูกแต่งเป็นลาย Kevlar นะครับ ที่มันเหมือนกันที่ในตัว BMW รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็คือเจ้าจอ curve กว้างเนี่ย ในส่วนแรกก็แบ่งเป็นส่วนของ เรื่องของระบบ การควบคุมรถและอีกส่วนหนึ่งคือเป็น Entertainment นะครับ ส่วนในส่วนของ Entertainment เนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดี และตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของเป็นเกมคอนโซลมาให้ในระหว่างที่เราชาร์จรถหรือจอดรอชาร์จนะครับ มาลองดูว่า ไอ้ระบบช่วยต่างๆทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ครับผมไปเลยนะครับ ช่วงแรกจะเป็น slalom ซึ่งระบบ เลี้ยว4ล้อ ปรับองศาข้างหลังเนี่ย3องศานี่ช่วยให้การเข้าโค้งหรือการเปลี่ยนช่องทางนี่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่เป็นโค้งยาวๆนะครับ เราไปดูกันที่โค้งยาวๆกันเลย โค้งยาวๆ เมื่อความเร็วเกิน 60 ล้อจะหมุนในทิศทางเดียวกับ ล้อหน้านะครับ เห็นไหมครับขับเข้าง่ายมากเลย นะครับแล้วก็ ในจังหวะที่เปลี่ยนช่องทางกระทันหันหรือว่าเราต้องการที่จะ หักหลบถ้าเกิดในกรณีที่เป็นสภาวะที่ไม่ปกติมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนช่องทางได้สังเกตด้วยว่าล้อหลังมันจะช่วยให้เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราลองกันมาในส่วนที่เป็นเรื่องของ ระบบเลี้ยว4ล้อระบบ control ล้อหลังที่ปรับมุมเลี้ยวเพิ่มขึ้น จากเดิมที่มันไม่มีเลยเนี่ยมา3องศาเนี่ยช่วยให้การเข้าโค้งการเข้าในที่แคบๆง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ control ง่ายส่วนตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ launch control ลองดูที่ว่ามันทำได้แค่ไหนนะครับ ไปครับ พร้อมนะครับไปเลย เป็นไงครับ ลองกันดูแล้วว่าอัตราเร่งเขาที่กำลังทั้งหมด 601 แรงม้าลงไปสู่ล้อทั้ง 4 เราไปลองกันที่ eDrive กันต่อ หลังจากที่เราไปลองตัวแรงกันมาแล้วนะครับในตัว M60 ตอนนี้รอบนี้ก็จะเป็นคิวของ eDrive ตัว 40 ซึ่งมีกำลังขับเคลื่อนล้อหลังที่ 340 แรงม้านะครับเราไปดูกันว่ามันจะขับดีแค่ไหนแล้วก็ นอกจากรูปกายภายนอกที่ต่างกันไม่มากแล้วเนี่ยคิดว่าจะคุ้มกันไหมกับ เงินที่ประหยัดไปได้ 600,000 บาท ไปครับ handling ของพวงมาลัย feeling ต่างๆในของการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะเบาแรงนะครับเพราะว่าโดยระบบ ไฟฟ้าที่มาช่วยเหลือในการผ่อนแรงเนี่ย ทำได้ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงดี smooth แล้วก็ให้กำลังที่ ต่อเนื่องนะครับแม้กระทั่งที่ขณะที่เราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงหรือว่าเข้าโค้งหนักๆเนี่ย มันยัง control พวงมาลัยได้ในตำแหน่งทิศทางที่ถูกต้องอยู่นะครับไม่เขาเรียกว่าไม่ overload เกินไปสำหรับไฟฟ้านะครับ feeling การขับขี่เนี่ยไม่ต่างกันเลย แต่เพียงว่าถ้าจะชอบสมรรถนะความแรงแน่นอนครับ M60 ตอบสนองและตอบโจทย์ สำหรับคนที่ชอบ ความแรงใน feeling ในเขาเรียกในตัว body รถที่เป็นซีดาน มันตอบโจทย์ได้ดีดีกว่าที่ผ่านมาก็คือสมมุติว่าถ้าเทียบกันกับตระกูล M ทั้งหลายเนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกไม่แพ้ M5 ที่เคยขับกันมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันที่อัตราเร่งกันบ้างนะครับสำหรับ มอเตอร์เดี่ยวขับหลัง 340 แรงม้า ดูว่า มันจะสู้ตัว M60 601 แรงม้าได้ไหมนะครับ แหม ออกตัวแบบ smooth มากๆ เอาสรุปกันโดยรวมเลยนะ ก็เป็นภาพกว้างๆเลยก็ การควบคุมรถตัว M60 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ควบคุมง่าย แม้มันจะมีกำลังที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อเองเนี่ยมันช่วยให้การที่เข้าโค้งออกโค้งเนี่ยความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าพูดถึง การควบคุมเนี่ย น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยคิดว่า ดีกว่ามั่นใจมาแน่นกว่า ในกรณีที่เป็นเทียบกับเจ้าตัวรุ่นน้องก็คือตัว eDrive40 เพราะ eDrive40 ความรู้สึกว่ามันเบามากๆ พอพวงมาลัยเบามากๆเนี่ยเวลาเราขับแบบต้องการ performance หรือการ control รถสูงๆหรือการควบคุมรถที่ดีๆเนี่ยความรู้สึกว่า มันเบาเกินไป ในขณะที่ตัว M60 เนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นรถที่สั่งงานได้ควบคุมง่าย แล้วก็ เรื่องของคันเร่งเนี่ยเราสามารถ push pull push หรือว่ากดคันเร่งถอนคันเร่งเนี่ยแล้วรถมัน control ง่าย มัน balance ดีกว่า ในขณะที่ตัวรองเนี่ยที่ขับเคลื่อนล้อหลังเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันดูจะ เบาไปสักนิดนึงในการที่จะไปขับในแบบรูปแบบนั้น ก็ระบบ control การเลี้ยวด้านหลังแบบ 3 องศาเนี่ยที่มันมีให้ถึง 3 องศาเนี่ยก็มีส่วนในเรื่องของการ control รถในสภาวะต่างๆ อย่างเช่น การเปลี่ยนช่องทางกระทันหัน แล้วก็ในส่วนของการที่ จริงๆ slalom เนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ แต่ว่าที่เราไปลองในสนามเนี่ยมัน slalom ให้ดูว่ามันสามารถสร้างวงเลี้ยวที่แคบได้ เพราะว่าพอความเร็วต่ำ ล้อหน้าและล้อหลังมันหันคนละทิศทางกันทำให้การใช้พื้นที่น้อยลง นะครับ แล้วก็ในส่วนของความเร็วสูง ซึ่งเป็นโค้งกว้างๆสังเกตดูได้พอล้อเนี่ยมันเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกับล้อหน้าเนี่ย มันเหมือนความรู้สึกว่า ท้ายกับหน้าไปที่ทิศทางเดียวกัน ไม่ฝืนไม่ขืน แล้วก็ลดอาการโยนลงไปได้ค่อนข้างเยอะ อัตราเร่ง เรื่องสนุกที่มันมีให้ในตัวที่บอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันสนุกอยู่แล้ว แต่คราวนี้ไอ้ตัวที่มันเป็นตัว eDrive40 เนี่ย มันก็ยังมีโหมดที่เรียกว่า Launch Control หรือว่าที่จะไปบีบบังคับให้มันสามารถออกตัวได้แรงขึ้นนะครับ ก็ ดูเหมือนว่ามันจะตอบสนองได้ไม่แพ้รถในตระกูล M ที่อยู่มาก่อน พวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็มันตอบสนองได้ไวกว่า ในขณะที่ตัว M60 ซึ่งถือเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน4ล้อ หรืออยู่ในโหมด X-Drive นั่นเอง ก็ บอกตรงๆเลยว่า สะใจ สะใจสำหรับคนที่ชอบความแรง 600 แรงม้าเนี่ย <laughs> คุณปั้นมาได้เต็มสุดๆเลย ภายนอกภายในเนี่ยพูดตรงๆว่าด้วยรูปลักษณ์ด้วยความหรูหราเนี่ยมันบ่งบอกความเป็น BMW ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการ เครื่องยนต์ความแรงเราต้องบอกว่าเครื่องยนต์ไม่มีแล้วนี่นะไฟฟ้าแล้วก็ความแรงเนี่ยต้องบอกว่า สมแล้วที่เขาใช้ M60 ไม่ใช้ eDrive เฉยๆเอา M60 มันเป็นตัวเล่นนะครับซึ่งแน่นอนยุคนี้สมัยนี้เขาต้องไปเจอคู่แข่งที่เราเห็นกันอยู่ นะครับ คือเจ้า EQE ที่มาในมาดของ AMG เต็มร้อย นะครับตัวนั้นกับตัวนี้ฟันกันได้เลยคุณชอบตัวไหนเลือกเอา ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับช่อง Autoinfo Online และในรอบหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ อะไรเนี่ยก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ